ใครที่มีสิวขึ้นที่คางต้องเป็นฮอร์โมนเท่านั้นนะครับ เอาเข้าจริงเนี่ยสิวฮอร์โมนขึ้นได้ทุกที่ แต่แค่ว่ามันเด่นบริเวณที่คางและกรอบหน้านั่นเองครับ สำหรับใครที่มีสิวที่คางนะครับ โดยเฉพาะบริเวณเนี่ยคางกรอบหน้าทั้งหลาย แล้วก็ขึ้นบ่อยในช่วงที่มีประจำเดือน ก็จัดอยู่ในกลุ่มสิวฮอร์โมนนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าในช่วงที่ประจำเดือนเราเริ่มมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของฮอร์โมนที่มีการแกว่งนะครับ โดยเฉพาะแอนโดรเจน ฮอร์โมนพวกนี้ก็จะกระตุ้นการทำงานของต่อมไขมันทำงานมากขึ้นนะครับ และบริเวณที่เอฟเฟกต์ได้บ่อยก็คือบริเวณตรงคางและกรอบหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าใครที่มีสิวขึ้นที่คางต้องเป็นฮอร์โมนเท่านั้นนะครับ เอาเข้าจริงเนี่ยสิวฮอร์โมนขึ้นได้ทุกที่ แต่แค่ว่ามันเด่นบริเวณที่คางและกรอบหน้านั่นเองครับสิวแต่ละประเภทรักษายังไงนะครับ ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยครับ เราก็จะแบ่งสิวออกเป็น หนึ่ง ก็คือมันอักเสบไหมกับ สอง คือมันไม่อักเสบ ถ้าไม่อักเสบแบ่งคร่าวๆก็จะเป็นกลุ่มพวกที่เป็นสิวอุดตัน ก็จะมีทั้งอุดตันหัวปิดหัวเปิด หรือว่าพูดง่ายๆคือสิวที่เราลูบแล้วรู้สึกว่ามันสักๆเป็นเม็ดๆนะครับ รู้สึกว่าผิวหน้ามันไม่เรียบโดยที่มันไม่แดง นั่นคือสิวที่มันไม่มีการอักเสบ กลุ่มพวกนี้พบว่าการใช้เบนโซอิลเปอร์ออกไซด์นะครับ หรือว่ากลุ่มเรตินอยด์วิตามิน เอ เนี่ยก็จะมีความสามารถในการผลัดมันออกมาได้ดีขึ้นนะครับ สามารถลดสิวอุดตันได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มอักเสบเนี่ย อันนี้ไม่ควรไปกดนะครับ ถ้าเรายิ่งกดยิ่งเค้นนะครับ สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเป็นเลือดนะครับ แล้วมันก็จะระบมมากขึ้นนะครับ ก็จะไม่ได้อะไรกลับมา มันจะกดได้ก็ต่อเมื่อมันเริ่มมีหนองแล้วนะครับ อาจจะต้องมีการเจาะและระบายออกมาได้ดีขึ้น แต่ถ้ามันเป็นหัวแดงๆ ไม่มีหัวหนองนะครับ ถ้าเราไปบีบไปเค้นมันมันจะยิ่งอักเสบ ประเภทที่สองก็คือสิวที่เริ่มมีกระบวนการอักเสบแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆคือว่ามันเริ่มเป็นตุ่มแดงธรรมดานะครับ หรือว่าเป็นตุ่มแดงที่มีหัวหนองด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นสิวหัวช้างก็คือเริ่มจะกลายเป็นซิสแล้วนะครับ เริ่มนุ่มๆนิ่มๆแล้ว แล้วก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเราเจอสิวระยะนี้ก็คือสิวระยะอักเสบเนี่ย สิ่งที่ทำได้ก็คือทายาแต้มสิวนะครับ ก็จะช่วยได้ รวมไปถึงกลุ่มพวกยาปฏิชีวนะนะครับ เช่นกลุ่มคลินดาไมซิน หรือมาฉีดสิวได้นะครับ ก็คือฉีดสิวเพื่อลดกระบวนการอักเสบนั่นเอง ทำให้มันไม่พัฒนาต่อไปกลายเป็นซิสหรือหัวหนองที่มันใหญ่ขึ้นกล่าวโดยสรุปนะครับ ถ้าเป็นสิวอุดตันธรรมดาเราใช้ยาได้ ถ้าสมมุติว่ามันเริ่มอักเสบไปแล้วไม่แนะนำให้กดนะครับ สามารถที่จะพบแพทย์เพื่อฉีดสิวได้ครับ